เงามืดในทะเลสาบสิ้นสุดฤดูกาลโปรดรับใบรายงานผลฤดูกาลที่แล้วของคุณ A plus B เพราะไม่ได้เล่นเลย A plus ป่าต้องห้ามเพราะว่าบอสมาเยอะมากค่าเฉลี่ยโดยรวม A จะได้เห็นตัวละครญี่ปุ่นเนาะ ไหน ฤดูกาลที่แปด Intercon Intercontinental Wizard Cup การแข่งขันที่เข้มข้นกำลังวิ Wizard Cup นักเวทหรอ อู้ ในเสียงอ่ะ อุ้ยนกอุ้ยนกสวยมาก นกสวยมาก นกสวยมากนกสวยมาก อู้ตาลาอู้วงอู้หมูอู้อะไรใบใบ ใบ clover ใบ clover สีแดง ในเสียงอ่ะ อู้ อเมริกากับญี่ปุ่นปะ การ์ด limited เงา หมากอ๋อเงาหมากเงาหมากกลเกม อ่านว่ากลเกมเหรอเงาหมากกลเกม หรอ แต่ใบที่เราน่าจะอยากจับจองใบหนึ่งเลยน่าจะเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่ ที่มาเป็น การ์ดแบบไม่ใช่การ์ดทอง ว่าแต่ดูดี น่าสนใจนี่แหละการ์ดเวทที่ จริงใจมาสักที ค่ารายเจ็ด ส่วนจะใช้งานง่ายหรือใช้งานดีตามค่ารายเจ็ดไหมนั้น เราไปว่ากันอีกทีตอน ได้มันมา มันไม่สามารถอดทนอดกลั้นได้อีกแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะรอเก็บให้ได้สักแสนห้าก่อนแล้วเอาไปแลกกุญแจทองเลยแบบห้าสิบดอกเพราะว่าตอนนี้เกมมันได้ทำการให้ปลด กุญแจเลยแสนหก นั่นก็คือถ้าคุณปั่นหรือขยันมากพอ คุณก็สามารถเก็บแสนหกได้แบบภายในวันเดียว แล้วเอาไปแลกของได้ตามทุกอย่างที่ตุงที่คุณต้องการ <laughs> แต่เราทนไม่ไหวแล้วเราอยากเล่นการ์ดใหม่ นะถึงการ์ดใหม่จะมากับ กล่องไปแล้วใบหนึ่งก็เถอะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นปะ ประเด็นในวันนี้คือ เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามันจะเป็นค่าเฉลี่ยให้เลยไหมใช่เนี่ยประเด็นคือขอแค่มีสักใบหนึ่งก็พอมันจะได้ มาเล่นไง เพราะงั้น ไม่รอแล้ว นี่คือการเปิดสุ่มกาชา ที่จริงมันไม่สุ่มกาชาขนาดนั้นหรอก นี่คือการสุ่มแล้วการ์ดใหม่ก็ยิ่งดี การ์ดเนี้ย ไปถึงการ์ดเนี้ยดีมาก
Wizard chess pieces.
นะ ต้องมาแล้วป้าเอ็กโครอนน่ะ พอการ์ดใบนี้มาเอ็กโครอนก็น่าจะมาด้วย
Wizard chess pieces.
นะแต่ตอนนี้ยังไม่มา
Inflatus.
โดยความสามารถคร่าวๆของวูซู มังกรทะเล สิงโตทะเล พลายน้ำ พลาย อะไรสักอย่าง ความสามารถของวูซูก็คือ มันจะทำการ ขว้างอะไรสักอย่างลงไปอ่ะเหมือนเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างปะเหมือนล่อวูซูขึ้นมาเหมือนของเล่นแมวอ่ะเออ หรือมันคือแมวทะเล เออว่ะก็คือจะทำการ ส่งของเล่นแมว <laughs> จะทำการส่งไอ้ดอกไม้เนี่ยเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่งเว้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ดูไม่จุใจปะเออดูผ่านนี้ดีกว่า
Zhao
อันนี้มีเสียงไม่ได้ดูผ่านนี้ละ มันจะทำการส่งดอกไม้ไปในพื้นที่ที่เราเลือกเว้ย แล้วพอระยะผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะเนี่ยตอนที่วงนี้กำลังหมดอ่ะ พอวงนี้มันเต็มปุ๊บ วูซูไม่ใช่ซูบูจะทำการขึ้นมาข่วนนั่นเอง แล้วมันจะทำการข่วนทั้งหมดสองรอบด้วยกันพอหลังจากนั้นปุ๊บน้องจะกลับมาหาเรา พอน้องกลับมาหาเราปุ๊บจะทำการพุ่งเหนือน้ำขึ้นมาอีกรอบตามที่เห็นกันตรงนี้ โดยสิ่งที่ได้ขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเหมือนเป็นการบัฟน้องอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็คือ ทุกครั้งที่ น้องซูบูนั้นทำ damage ใส่สักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่รู้ว่ามอนนับหรือเปล่าถ้าคนน่ะนับแน่นอนก็คือเมื่อทำ damage เสร็จปุ๊บเราจะได้ การ์ดเดินกลับขึ้นมาหนึ่งใบเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียการ์ดเดินฟรี เออเพราะบางทีเราต้องเดินเงี้ย เห็นปะมันจะได้การ์ดเดินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเพราะงั้นเดินได้ เล่นกับน้องเดินได้ไม่เสียการ์ดเดินฟรี ยะความสามารถคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูกันสิว่าน้องวูซูจะเหมาะสมกับค่าร่ายเขาหรือเปล่า ส่วนใบต่อไป เดี๋ยวนะ ทหารม้าโฮโกยาม่าไม่ใช่เบี้ยหมากรุก ก็คือเมื่อเวลาเราอัญเชิญเบี้ยหมากรุกลงไปปุ๊บ มันจะทำการ พุ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง โดยความเร็วในการพุ่งอ่ะเราไม่แน่ใจว่ามันพุ่งช้าพุ่งเร็วแค่ไหน มันเหมือนกับการ์ดแรดอ่ะมันพุ่งไปหาแบบนั้นแหละแล้วก็ตีแต่ก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้พอตีไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บแล้วเราโดนเคลียร์มันจะไม่หายไปทันทีเลยเว้ย มันจะแยกออกมาอีกสองร่างด้วยกันเหมือน มันเหมือนไข่มังกรอะพอมันแยกออกมามันรอฟื้นอะไอ้นี่ระยะเวลาการฟื้นเราไม่แน่ใจว่า ระยะเวลากี่วินาที แต่พอมันแยกเสร็จปุ๊บพอผ่านไปแล้วเวลาพอผ่านระยะเวลาหนึ่งอะ มันจะทำการฟิวชั่นยะมันจะทำการรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยกันแล้วก่อกำเนิดเป็นสิ่งใหม่ พอก่อเป็นกำเนิดเป็นสิ่งใหม่ปุ๊บมันจะกริ้วก็คือมันจะทำการดูด ในรัศมีของมันดูดทุกอย่างเข้ามาหามันและจะทำการกระแทกกระแทกกระแทกลงไปที่พื้นอย่างหนักหน่วง ไอ้หนักหน่วงนี้เติมเข้าไปเรายังไม่แน่ใจว่ามันแรงหรือเปล่าเนี่ยมันรวบปุ๊บแล้วมันก็กระแทกกระแทกกระแทก แต่เอาจริงๆปะ ไม่ตายอ่ะ จะนับแรงเหรอเนี่ยก็จะกระแทกไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะตายเพราะงั้นมันจะเป็นตัวที่มีทั้งหมดสองก๊อกด้วยกันความสามารถคร่าวๆของการ์ดทั้งสองใบก็จะปรับเป็น <laughs> ความสามารถคร่าวๆของการ์ดทั้งสองใบก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้นี้บอกสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้แต่ยังดูว่าเราแบบสุ่มกาชาค้นหาความเกลือ ก็จะได้รู้กันว่าเออความสามารถของการ์ดใหม่เป็นยังไงส่วนวันนี้จะได้กี่ใบขอแค่ใบเดียวแต่ คิดว่า น่าจะเปิดถึง skin เลยล่ะตัวเนี่ยตัวห้ามานาเนี่ยน่าสนใจมากไม่รู้จะถึง skin หรือเปล่าแต่ก่อนอื่น เก้าร้อยมาก่อน ยาสิบดอกต้องมา แต่ยังมาหาอันนี้ก่อน มา การ์ดใหม่การ์ดใหม่ไม่นับเป็นการ์ดม่วงด้วยนะไม่ใช่การ์ดม่วงหรือการ์ด หรือการ์ดทองด้วยเพราะฉะนั้น เป็นตัวที่เก็บเวลได้ ปั้นกันได้ง่ายด้วยเพราะเป็นการ์ดขาว การ์ดขาวปะหรือการ์ดฟ้าเป็นการ์ด ฟ้า
Wizard chess pieces.
อ่าเป็นการ์ดฟ้าเพราะงั้นก็จะเก็บด้วยใบฟ้าอันนี้เอามาแลกกันได้
Inflated.
แต่ก่อนจะแลก
Spider.
ให้พยายามเก็บก่อนดีกว่าอย่าพยายามแลกเรื่อยๆถ้าเหลือแบบอีกสักใบสองใบแล้วอัพอะแล้วว่าอันนั้นเอามาแลกได้แล้วก็อัพขึ้นไป เออทำแบบนั้นแบบได้ ไปต่อ อันนี้ไม่มีอะไรนี่แค่แบบ simple ได้มาไหมไม่รู้มา ได้เวลาห้าสิบดอกอดใจไม่ไหวจริงๆอยากได้การ์ดใหม่ ครั้งที่แล้วปลาหมึกไม่ออกเลยครั้งนี้หวังว่าซูวูวู วูซาวูซาวูซาวูเฮวูซาวูซาวูเฮวูซาวูซาวูเฮซูวูหวังว่าจะเห็นใจกัน เดี๋ยวเราต้องย้ายที่ปะ เอาจริงปะ ไม่ได้สักที่เลยเว้ยแก นะไม่ได้สักที่เลยเว้ย เพราะงั้น มาบ้านตัวเองดีกว่า มาเปิดที่บ้านตัวเอง แล้วเปิดยังไง มา เปิดมันในห้องนอนนี้แหละ ขอละ มาเถอะนะ อยากได้ อยากรู้อยากเล่น ไม่ขอไม่มาเลยห้าสิบดอกต้องมา ไปสิบดอกแรก การ์ดขาว อู้สองใบไปหนึ่งสองอู้ดังใจนึกดังใจวาง yes บึ้งรอน
Hermione Granger?
อู้ดีเพิ่มไม่จิ๋วดี
I can help.
จะได้ up level
Wingardium Leviosa.
Stop,
no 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 no
stop. It's Leviosa, not Leviosa.
นี่ not Leviosa yeah Leviosa
Oh.
ต้องต่อเนื่องกัน Leviosa not Leviosa no not Leviosa อีกใบเดียว อีกใบเดียวอู้
Gryffindor.
ขาวล้วนส่งใบ กับการ์ดแฮร์รี่อุ้ยขาวส่งไม่ติดเลยอู้แต่การ์ดทองยังไม่มา
What are you doing?
การ์ดใหม่ Stop แฮร์รี่ขาดอีกใบเดียวเหมือนกัน อ่ะ การ์ดใหม่ไปดูซิว่าได้หรือเปล่า การ์ดใหม่ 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 What the fuck What's that ไม่มา นี่ถ้าไม่ได้จากการเปิดกล่องมันจะมาไหมเนี่ย ขอลองละ please อุ้ย การ์ดเขียว อู้เอาคิวลัดเอาคิวลัดสองใบหนึ่งสองอู้อ่า yes มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ แล้วมันต้องแบบนี้บึบออฟคิวลัส Oh my god โอ้อะไรอ่ะขาดอีกใบเดียว <laughs> อย่าบึบการ์ดใหม่ปะ
Did you?
แล้วการ์ด การ์ดมาเป็นเป็นการ์ดที่เราอยากจะเล่นอีกใบหนึ่งเลย
I need to start planning.
แล้วมันได้ buff มาอีก เอาล่ะ การ์ดม้า เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เล็งจะเล่นอยู่ รอหาเอ็กโคบวกสองอยู่ มีแต่เอ็กโคที่บวกหนึ่งรอหาเอ็กโคบวกสอง การ์ดม้าเป็นการ์ดที่ได้ buff มาด้วย แล้วนิ้วก็ได้ buff ม้าก็ได้ buff หมายความว่ายังไง มันเล่นด้วยกันได้ yeah my god การ์ดใหม่ การ์ดใหม่อ่ะ การ์ดใหม่ yes สองใบ หนึ่ง การ์ดใหม่ ถ้ามาแค่ใบเดียวคือการ์ดใหม่ บึบ ออก วงไฟ ยังไม่มีข่าวข่าวอะไรกับวงไฟ และกระเป๋านิ้วก็ยังไม่แบน ใช่ นิ้วได้ buff กระเป๋านิ้วเมื่อยังไม่แบน ไม่ใช่ยังไม่แบน ยังไม่ nerf อ่ะ การ์ดใหม่มาไหม การ์ดใหม่ เย้มาได้เวลสามอ่ะ หลุดมาหลุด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 เหลืออีกสองรอบยะการ์ดใหม่อ่ะวูซูซูวูซูวูลูก คัดข่าวอีกแล้วหนึ่งสองสอง yes การ์ดใหม่การ์ดใหม่มาแล้วการ์ดใหม่มาแล้วการ์ดใหม่มาแล้วอ้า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 ขอเฮอร์ไมโอนี่อีกใบหนึ่ง
Sunshine, Daisy, butter mellow.
yes yes
Turn this stupid fat rat yellow.
รอนก็ดีรอนก็ขาดอยู่
Wingardium Leviosa.
นี่พูดเลวิโอซ่าถูกแล้วด้วย มันต่อเนื่องกัน
Keep going, mate. Don't give up. Knight to H three.
ไปกันเถอะ แล้วมันเป็นการประจำเราใช้บ่อยมากกับการ์ดรอดขาดอีกใบเดียวอีกแล้ว ขาดอีกใบเดียววูซาวูซาวูซาเววูซาวูซาเววูซาวูซาเววูซาวูซูวูซาวูซูเดออก อุ๊ย ครูซีโอเย้เพราะว่ากิจกรรมทุกอย่างต้องใช้ครูซีโอ พวกอีวงอีเวนต์น่ะครูซีโอ ต้องใช้ อุ้ยขาดอีกสองใบ yes การใหม่ได้ไหม การใหม่ การใหม่มาไหม การใหม่ what the fuck ไม่มี เฮ้ยเหลือสิบดอก <laughs> เหลือสิบดอกแต่การ์ดออกดีมากอะมันไม่เกลือแต่มันไม่ได้ <laughs> การ์ดอะไม่เกลือแต่มันอะไม่ได้ ไป อุ้ยออกอีกแล้ว yes ขอสักสี่ใบไปเลยสองสามโอ้ อ้าว เลิศ แฮร์รี่ yes แฮร์รี่ก็ดี Expecto Espresso ไม่ใส่น้ำตาล นะ เอ็กเพรสโซ่ป่ะที่ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
Expecto Patronum.
เออ เอสเปรสโซ่เขาแต่ยังไม่ได้อัพ อุ้ยได้สองใบเหรอ ได้สองใบแก อุ้ย การ์ดใหม่ต้องมาแล้วป้า การ์ดใหม่ วูซู ได้นกที่ยังไม่ nerf <laughs> แล้วกระเป๋านิ้วอ่ะเป็นใบหนึ่งเลยนะที่เวลามาในร้านค้าสองหมื่นอ่ะเป็นใบที่เราซื้อเว้ย เพราะกระเป๋ามันโกงมาก กระเป๋ามันโกงมากอ่ะ ยา เต็ม ยา ไม่เกลือเลย ไม่เกลือเลย อี พี นี้แล้วปิดด้วย แล้วปิดไอ้เหี้ยสวยมาก แล้วปิดด้วยการ์ดใหม่ ได้กระเป๋า นิ้วแล้วถัดจากมาเป็นการ์ดใหม่ โอ้โห โอ้โห ดวงดีจังเลยนะตัวเราอ่ะดีนะทำดีมาก ทำดีมากทำต่อไป ดูดิ ชา อู้ มีไหมไม่มา แต่เวลสามแล้ว Yes so good so far และนี่หกสิบจะได้แบบการันตีใช่ไหมแล้วก็หนึ่งร้อยได้ skin ตอนแรกเป็นทหารนี้อันนี้หน้าตาเป็นไงอ่ะให้ดูได้ปะ เอฟเฟกต์ต่อสู้อ่ะ เป็นไงอ่ะ
Wizard chess pieces.
อ่าเป็นหุ่นแบบนี้เลย
Inflatus.
แล้วแยกออกมาจะเป็นยังไงกันนะ กึกกึก
Spiders.
กึกกึกบรึบ อู้ <coughs> เป็นสีทอง จากตอนแรกเป็น เอฟเฟก ต์สี
Wizard chess pieces.
สีเงินใช่ไหม เป็นเออเป็นสีเงิน
Inflatus.
แล้วตอนนี้ก็เป็นสีทองแล้ว
Spiders.
โอ้ว้าวเนี่ยเห็นปะเป็นสีเงิน ผมมันต้องมีปะแก
Wizard chess pieces.
แล้วถ้าเป็นสีรุ้งล่ะ
Wizard chess pieces.
อ้าว อ้าว มายังไงก็ได้เนี่ยมีการันตีอยู่ เนี่ยยี่สิบห้าดอกแต่ออกก่อนไม่ว่ากัน skin มีโอกาสออกก่อนปะแก แต่มันไม่มีใครเคยได้ skin ออกก่อนปะเราไม่เคยได้ yes โอเคยังไม่มี การ์ดใหม่ขอการ์ดใหม่เย้เพราะ rate up เพิ่มขึ้นได้สามใบ บอกเลยว่า กระหน่ำ มาออกมาเลยแล้วกัน ยังไม่ออกอุ๊ย อ๋อถ้าออกแล้วมันจะรีอ่า ยา ขอกระเป๋าอีกใบได้ปะ อันนี้ก็ดี ได้ไข่มังกรก็ดี เพราะไข่มังกรเราจะจะฟักเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้ว อ๋อยัง <laughs> เหลืออีกสี่ใบ
Incendio!
ต้องเปิดอันนี้ต้องเปิดนะ เนี่ย หาการ์ดใบใหม่ยังไงอันนี้ก็ต้องเปิด เดี๋ยวนะ มันจะมีอีเวนต์ใช้เพชรปะวะ เออมันจะมีอีเวนต์ใช้เพชรปะวะ ถ้ามีอีเวนต์ใช้เพชร เฮ้ยเดี๋ยว ที่มันต้องมีแพ็กเกจพันหกด้วยสิ เออจะมีอีเวนต์ใช้เกจใช้ ใช้เพชรปะวะ yes ออกมาละ ขอสองใบ ปึ๊บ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 เนี่ย สองใบ บึ้ม yes ยา สวยเนาะ เขาทำแบบแอนิเมชันสวยๆ แล้วดูสายตาน้องคือแบบ นี้จากแมวที่แบบ อ่าแล้วก็เปลี่ยนร่างมาเป็นในเกมนี่นี่คือร่างในเกม ใช่ปะใช่ป่าวะหรือนี่คือร่างกด ไม่รู้ได้มากี่ใบ ใบเดียว ไม่เป็นไร มันเต็มยังไงล่ะ อุ้ย การ์ดกอล์ฟการ์ดกอล์ฟก็ครบ ยาการ์ดครบการ์ดครบได้มาสามใบ แล้วได้มาอีกสิบกุญแจ มันจะได้ห้าสิบใช่ปะ เราอะแลกไปหมดแล้วเว้ยในร้านค้าในเอ่อในบ้านประจำซีซั่นอะ ในประจำบ้านอะในร้านประจำบ้านอะแลกไปแล้ว เพราะงั้นเหลือยี่สิบ เก็บไว้อะไม่เราจะใช้ถึงร้อยนั่นคือประเด็น ถ้าถึงร้อยหรือเปล่า พอไว้แค่นี้ก่อนเราคิดว่าตอนเนี้ยมันดีมากๆไม่ จะอืม เดี๋ยวค่อยมาหาต่อเออเดี๋ยวค่อยมาหาต่อ <laughs> นี่ ยังขาดอยู่อีกหนึ่งอันกับสี่ดอกที่เหลือ ขอละ ออกมาเถอะ นะ ไป please ขอละ ขออู้ เกินป้า ได้อีกสองอัน สี่ร้อย เปลี่ยนทิศทาง yes หมุน โอ้ย ไอ้จะไม่ได้จริงๆโห โอ้บ้าเจ้า ตามนั้น ไม่ได้ แต่ เราได้ของที่เราจะมาตามหากันในวันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การ์ดกอล์ฟ อัพ
Incendio.
และใช่ลืมอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอก ต้อนรับ เวลสิบแปดสู่ ไอ ดี เรา และนี่คือเวลสิบแปดใบแรก ของ ไอ ดี นี้ปิดก่อน อืมและนี่คือ เวลสิบแปด yes ตันแล้วคุณพี่ตันแล้ว ใบแรก ของ รหัสนี้ แล้วมีอีกใบจ้ะ มาสองใบ แต่นั่นแหละ น่ารักทุกใบ แล้วนี่ จะได้มีกับเขาสักที อุ้ยจะได้ลองใช้ระบบด้วย ไหนดูสิแยกส่วนคาถา อู้ อ่า อ่า จะได้มารู้แบบหน้าตาหน้าตา ไหนที่แรกอยู่ไหนแล้ววะ ที่แลกการ์ดอยู่ไหนเดี๋ยวต้องออกมาหน้านี้ อันนี้นี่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  นี่ อ๋อนี่คือได้การ์ดเหรอ ห้าพัน จะปลด limit ใช่ไหม ใช่เหรออันนี้ซื้อการ์ดหรือเปล่า อันนี้คือซื้อการ์ดใช่ไหม อ่ะฮะ แล้วปลดปลดเป็นการ์ดลุงคือยังไงอ่ะ นี่ปะ ตราการ์ดเรืองแสงหนึ่งหมื่น หูแล้วคนที่ได้การ์ดลุงกันคือ ว้าว ว้าวโอเคโอเค I get it ตาเรืองแสงโอเค I get ละ ไม่ใช่แค่ธรรมดาแต่เป็นขนาดนั้นจริงๆ yeah แล้วก็สิบเจ็ด นี่นี่เหลืออีกใบเดียว อัพแฮร์รี่ก่อน ยาได้มาถึงสองใบด้วยกัน การ์ดทองทองเราอะนางน่ารักกันอยู่อะทุกใบเลยใบสีทองอะนะ มาดูกันซิว่าการ์ดใบสิบแปดใบต่อไปจะเป็นใบอะไรกัน แต่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่สีม่วงกับสีทองอย่างแน่นอน อย่า เออ ก็จบกันไปแบบอิ่มอกอิ่มใจถึงจะไม่สุดแต่ก็อิ่มใจ ต่อให้ไม่อิ่มท้องแต่อิ่มอกอิ่มใจมากจริงๆโอ้ย เอาล่ะก็จบกันไปสำหรับอ๋อพูดรอบที่สองเหรอก็จะพูดรอบที่สามด้วย นะ กับมินิตามหาการ์ดใหม่ซึ่งมาหมดเลยโอ้ยดีจบที่ใจ หวังว่าการ์ดใหม่ๆจะเข้าข้างเพื่อนๆทุกคน แล้วทุกคนมีคอมเมนต์ยังไงกับการ์ดใบใหม่ได้ทดลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง การ์ดไหนดีการ์ดไหนน่าใช้ต่อคอมเมนต์กันมาได้ส่วนตัวเรานั้น ขอตัวไปศึกษาการ์ดใหม่ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิป duel อย่างแน่นอน หรือเปล่า ก็รอติดตามดูกันว่าคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปอะไร See you later แล้ว เจอกัน ดวงมันดีอ่ะคนมันดีหน้าตาก็ดีทำอะไรก็ดี <laughs> โอ้ยอีบกกิมใจ